นี่ครับเพื่อนๆใช้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ กดไปเลยครับ หลายคนก็ขอมานะครับว่าให้พี่แลกให้ดู คลิปนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ ขอสักสามแสงนะครับ สาม ขอกองหน้า ใครก็ได้ นี่ครับ ใช้ แปดพัน แต้มนะครับ ก็ตัวที่อยากได้ที่สุดเลยก็คือฮาแลนด์นั่นเองนะครับ เพราะว่าแลกอันนี้มันไม่มีเมสซี่นะครับ กดไปเลยครับ มาหน่อย หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ บริการเติมเกมราคาถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับเกม FIFA Mobile ของเรานะครับ ก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over underscore top hub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FIFA Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้อยู่ใน ไอ ดี รองนะครับ และนี่ครับผมดักซื้อเดคเคนไลท์ได้อีกแล้วนะครับ แล้วก็แถมยังขายเกเรโลไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่ารอบนี้ได้ทั้งตัวแล้วก็ได้ทั้งเงินนะครับ แต่ผมจะรับเงินก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ได้มาพันกว่า เอ็ม นะครับ ตอนนี้เราก็มีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็รับเดคเคนไลท์มา ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแลกการันตีกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แลกตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีพอยอยู่หกร้อยนะครับ ผมก็จะเอาได้แค่ไลท์ไปแลกก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็จะได้มา แปดพัน นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นการันตีกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ กดไปเลยครับ หลายคนก็ขอมานะครับว่าให้พี่แลกให้ดู คลิปนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ ขอสักสามแสงนะครับ หนึ่งครับ สอง สาม ขอกองหน้า ใครก็ได้ โอ้โห สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ เกมโคตรล็อกนะครับ เอส ซู วี ยานนะครับเพื่อนๆ แย่จัดเลยครับ เกมล็อกมากนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็ส่วนมากก็ได้ เอส ซู วี ยานกันนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้ผมมีแต้มเหลืออยู่ เจ็ดพัน นะครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่อยากแลกแล้วนะครับ หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ย ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาอีก หนึ่งพัน แต้มนะครับเพื่อนๆ เรามี point อยู่ สามพัน นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า เราจะมีตังค์ไปซื้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไหมนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องเปิดแพ็กกันหน่อยนะครับ ถ้าดวงดีนะครับเราก็จะได้เงินอีกประมาณ สองร้อย เอ็ม นะครับ เพื่อไปซื้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า นั่นเอง ไม่วอล์กนะครับ ผมจะกดแพ็คนี้ไปเลยนะครับ ขอหน่อย ถ้าไม่ได้ตัวก็ขอเป็นเงินแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปซื้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วเดี๋ยวจะเอามาแลกให้เพื่อนๆดูอีกสักรอบ วอล์กไหม ไม่วอล์ก แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย วอล์กหน่อย โอเค อาร์เจนตินา โอ้โห อาร์เจนตินานี่คือได้ลุ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่เป็นบาโก้นะครับ ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนเดิม แล้วก็เราได้เงินมา เก้าสิบ เอ็ม นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เอ็ม แล้วนะครับ เราขาดอีกนิดนึงนะครับ ผมก็จะได้ สองพัน เอ็ม นะครับ ผมจะไปถอนตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ สักตัวนะครับ ก็ถอนไอริเกนออกแล้วกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปซื้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า กันนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้มันคาใจมากนะครับ เราได้ เอส ทู บี ยานมา ซื้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไปเลยครับ หนึ่งตัว แล้วเราก็เอามาแลก สองพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆ ก็ถามว่าคุ้มไหมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คุ้มกว่าเยอะนะครับ แต่นี่คือจำเป็นนะครับ หัวกำลังร้อนเลย มาครับเพื่อนๆ มาลุ้นกันต่อนะครับ นี่ครับ ใช้ แปดพัน แต้มนะครับ ก็ตัวที่อยากได้ที่สุดเลยก็คือฮาแลนด์นั่นเองนะครับ เพราะว่าแลกอันนี้มันไม่มีเมสซี่นะครับ กดไปเลยครับ มาหน่อย ฮาแลนด์ ฮาแลนด์ครับเพื่อนๆโอ้โห ได้ดังใจครับนี่ครับเพื่อนๆ คุ้มแล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าที่เราแลกไป โอ้โห โคตรสุดครับเพื่อนๆ ฮาแลนด์มา โอ้โห โคตรดีใจครับ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆเราได้ดั่งใจนะครับ นี่ครับเพื่อนๆฮาแลนด์นะครับ โคตรสุดครับ ไอ ดี นี้ เอาละครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ